ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้นะครับผมจะนำพระเครื่องนะครับที่ผมได้ไปเดินสนามพระมาได้จากการเขี่ยกองสนามพระมานะครับว่า ในราคา350 บาทเนี่ยครับกับเงินที่ผมจ่ายไปเนี่ยจะได้พระอะไรมาบ้างแล้วจะสามารถทำกำไรได้ไหม ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ10 กว่าองค์นะครับจะเริ่มเป็นแถวที่1นะครับแถวที่2แถวที่3นะครับผมองค์นี้จะอยู่แถวนี้แถวล่างเนี่ยจะเป็นราคาที่ถูกที่สุดนะครับก็คือ20 บาท20 บาทเนี่ย ผมต่อเขามา7องค์100 บาท ส่วนแถวกลางเนี่ยครับก็จะเป็นองค์ละ40 บาท3องค์100ส่วนแถวบนเนี่ยนะครับผมองค์ละ50 บาท คือการไปเดินสนามพระเนี่ย เพื่อนๆก็ที่เคยเดินสนามพระก็จะเห็นว่าจะมีพระ ที่เป็นกองกองไว้นะครับที่เรียกว่าพระเขี่ยกองเนี่ยมีหลายราคาให้เราเลือกหา ในการที่เราไปเขี่ยกองเนี่ยเราก็จะได้พระในราคาถูกนะครับ การเขี่ยกองพระเครื่องครับกับการเหมาพระเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันคือได้พระราคาถูกนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างจากการเหมาพระก็คือว่าถ้าเราเหมาพระเนี่ย เราก็จะได้พระ มาจำนวนมากเหมือนกันแต่ว่าเราไม่สามารถเลือกได้มันก็จะค้ากันนะครับทั้งพระแท้พระไม่แท้และพระที่เราต้องการและพระที่ไม่ต้องการแต่เราก็จะได้พระราคาถูกมาเหมือนกันครับแต่ว่าจำนวนและปริมาณเนี่ยก็จะแตกต่างกันแต่ในการเขี่ยกองพระเนี่ยเราสามารถไปเลือกได้ โดยที่จะเลือกเอาพระแท้เลือกพระที่เราเคยรู้จักหรือเลือกจากพระที่เราเคย ผ่านมือมาแล้วได้แต่ทีเนี้ยมันก็จะเสียเวลาในการเลือกอย่างมากเหมือนเพื่อนๆท่านไหนที่เคยไปเดินสนามพระเครื่องเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าเวลากองพระเนี่ยมันไม่ได้มาวางแบบนี้ครับมันจะกองอยู่เราก็ต้องไปเขี่ยเอาคุยเอาเราก็ต้องดูตามประสบการณ์นะครับว่าเหรียญไหนเราเคยผ่านมือมาเหรียญไหนแท้น่าเก็บน่าที่ทำกำไรต่อไปได้นะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างพระเขี่ยกองกับพระเหมานะครับผม แต่ว่าการเขี่ยกองผมก็จะเขี่ยเป็นพระย่อยๆนะครับไม่ค่อยเขี่ยพระหลักเพราะว่าเดี๋ยวนี้พระหลักพระราคาแพงที่ถ้าเป็นที่เราเรียกว่าหลักพันขึ้นไปเนี่ยโอกาสที่เราจะได้พระหลุดเนี่ยเดี๋ยวนี้แทบจะยาก ทั้งการเขี่ยกองและการเหมาพระนะครับจะเป็นพระเครื่องย่อยๆที่เราสามารถ ไปต่อได้ในราคาหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเป็นพระที่เราเคยผ่านมือหรือพระที่เราอยากได้เราก็สามารถที่จะไปเดินเขี่ยกองได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันทีละองค์ดีกว่าว่าพระในราคาที่ผมจ่ายเงินไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ย350 บาทเนี่ย มันจะมีพระอะไรบ้างแล้วเราสามารถทำกำไรได้ไหมจะคุ้มค่ากับเวลาที่เราไปเขี่ยกองหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับเพราะเดี๋ยวผมบอกก่อนครับผมไปเขี่ยกองมาจากตลาดนัดพระเครื่องเดอะมิลครับรังสิตตรงสนามตรงริมทางรถไฟนะครับ เรามาชมกันเลยดีกว่าครับว่ามีพระอะไรบ้างครับ เริ่มจากเหรียญนี้ครับเหรียญแรก เนี่ย เป็นหลวงพ่อบุญนะครับรุ่นแรก วัดเขาคังนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ ปี2539อันนี้เหรียญนี้ผมก็เคยมีอยู่นะครับเคยผ่านมือมาถ้าดูจากรูปแล้วเนี่ยเป็นเหรียญแท้แน่นอนครับไม่เก๊ครับ องค์นี้ก็คือเขี่ยมาในกอง20 บาทก็คือต่อแม่ค้ามา7 องค์100ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สวย และเป็นรุ่นแรกของหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อบุญ ในจังหวัดเพชรบูรณ์ก็พอจะมีชื่อเสียงอยู่บ้างนะครับและเป็นรุ่นแรกก็น่าสะสมนะครับเหรียญนี้ถ้าขายได้ก็น่าจะหลักร้อยนะครับ เหรียญสวยงามมาก แล้วเราไปเขี่ยกองเราก็จะได้เห็นเบสิกพระอะไรเงี้ยทำพระที่เรา รู้จักเราก็สามารถเลือกได้อันนี้เหรียญแรกนะครับ เหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองเนี่ยจะเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งเหมือนกันถ้าเจอในเขี่ยกองผมก็ชอบจะเอาพระรุ่นหนึ่ง เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะครับ ของจังหวัดศรีสะเกษ แต่ว่าด้านหลังเนี่ย เริ่มโดนเลี่ยมไม่ค่อยดีนะครับจะโดนน้ำยาประสาน อะคริลิกเนี่ย เปิดไปหมดอันนี้แต่ว่าที่เอามาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นแบบ เลี่ยมคล้ายๆเลี่ยมโบราณนะครับก็เลย เอามาเพื่อที่จะศึกษา ว่าเลี่ยมโบราณจะเป็นประมาณนี้ครับเลี่ยมใสๆ องค์นี้ก็น่าจะราคาก็หลักร้อยแหละครับไม่ได้แพงมาก ครับ มาต่อที่องค์นี้ครับเป็นเหรียญปี2516เหรียญค่อนข้างจะสวยงามนะครับเป็นที่ระลึกในการก่อสร้าง ศาลาการเปลี่ยนวัดเสาหินนะครับซึ่งเหรียญเนี้ยผมไม่เคยมีนะครับไม่เคยผ่านมือมาก่อนแต่ว่าดูจากลักษณะเหรียญแล้วเนี่ยเป็นเหรียญที่สวยเหรียญแท้แน่นอนนะครับ และลักษณะ เหรียญเนี่ยสวยงามครับรูปทรงเป็นเอกลักษณ์ผมเห็นแล้วว่าปี2516เหรียญสวยๆเลยผมก็เลย เลือกมาอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญนี้ สวยงามมากนะครับปี2516ซึ่งก็สามารถซื้อมาดูเบสิกเหรียญ ของปี 2516 ได้นะครับว่า เบสิกเหรียญช่วงก่อนเนี่ยลักษณะการพิมพ์เป็นอย่างไรอย่างเงี้ยครับเหรียญนี้ก็เหรียญสวยงามนะครับแล้วรูปทรงก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นของที่จังหวัดไหนนะครับ แต่ดูแล้วเป็นพระแท้ครับ ดูการพิมพ์นะครับ สวยงาม นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยปิ้นขอบหรือว่าตัวหนังสือเนี่ย ชัดเจน เหรียญต่อมานะครับเหรียญนี้เป็น เนื้อลงยาเลยนะครับ เป็น พระปทุมรัตน์ พระพุทธรัตนโกสินทร์นะครับเหรียญนี้ ผมเคยมีนะครับแต่ว่ามีเป็นชุดใส่กล่องมา เหรียญนี้ออกที่วัดทองสารางามกรุงเทพในสมัยที่ ฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ200ปีนะครับในปีพ.ศ. 2525นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยงามนะครับ เนื้อกระไหลลงยาอาจจะ ไม่มีชื่อเสียงมากแต่ว่าถ้าเจอแล้วก็น่าเก็บสะสมได้นะครับผม นี่ครับพระพุทธรัตนโกสินทร์ ปี 2525 ด้านหลังนี่สวยงามนะครับเป็นรูป ของ จะเรียกว่าเป็นเทพหรืออะไร เทวดานี่ก็ได้นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยงามมาก เหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญ พระสังฆจายนะครับวัดนครหลวงเหรียญนี้ก็ไม่ค่อยสวยครับแต่เจอแล้วเห็นว่าเป็นเหรียญแท้ก็เลย เอามาด้วยนะครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญ เสด็จพ่อสแกทองนะครับเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญเทพนะครับเหรียญเทพ เห็นเลี่ยมเก่าๆก็ เป็นพระเก่าๆนะครับผมก็เลย เลือกมาองค์นี้ด้านหลังก็จะเป็น รูปแบบเป็นพระพุทธรูปปางประจำวัน ต่างๆนะครับก็เห็นเป็นรูปแบบที่สวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ผมก็เลยเลือกมาอีกหนึ่งเหรียญเพื่อที่จะให้ครบ7เหรียญ แล้วก็ไปต่อรองกับแม่ค้าอันนี้ก็เลยอันนี้ก็เจอรูปนะครับรูปหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ปุญญกาโมนะครับแห่งวัดทานทหารหรือวัดห้วยด้วนนะครับนครสวรรค์เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งยุคณปัจจุบันเลยนะครับ นี่ก็เป็นรูปถ่ายท่านนะครับอายุ99ปีผมเจอก็เลยหยิบมานะครับหยิบเลือกมา อันนี้ก็คือเป็นเซตพระแถวล่างนี้ก็คือ20 บาท7องค์ร้อยก็ดูจากสภาพตามหน้าพระแล้วก็น่าจะทำกำไรได้แหละครับตรงนี้แล้วส่วนมาดูแถวกลางนี้4องค์ละ40นะครับ3องค์3องค์ร้อย องค์แรกเรามาดูนี่ก่อนเลยครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ หลวงพ่อคูณบริสุทธโธรุ่นนี้คือรุ่นที่ระลึกเปิดอาคารหลังใหม่ที่ว่าการอำเภอขามทะเลสอ ไม่ขัดข้องปี 2537 หลวงพ่อคูณเนี่ยจะเป็นพระที่ เวลาผมเหมามาหรือเดินเขี่ยกองเนี่ยผมมักจะเลือกหลวงพ่อคูณเป็นถ้าเจอสวยๆนะครับจะเลือกครับเพราะว่าเป็นท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแล้วก็ช่วงนั้นสร้างเยอะและราคาไม่แพงนะครับราคาบางรุ่นเนี่ยยังไม่แพงอย่างองค์เนี้ย สวยๆเลยเนี่ยก็ อยู่ในกอง40 บาท แล้วก็มาพร้อมกล่องด้วยก็เลือกเก็บเพราะว่าที่เลือกเก็บมาก็เพราะว่ามีช่วงหนึ่งช่วงแรกๆ 2-3 ปีหรือช่วงก่อนๆนะครับผม จะเดินเจอหลวงปู่แหวนนะครับผมก็จะเก็บหลวงปู่แหวนมาตลอดแล้วก็มาช่วงหลังๆเนี่ย ก็ไปเดินเขี่ยกองก็จะไม่เจอหลวงปู่แหวนเลยนะครับในกองถ้าเจอก็ไม่ค่อยเจอพระแท้เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยถ้าผมเจอหลวงพ่อคูณหรือเพื่อนๆเจอหลวงพ่อคูณนะครับ ผมแนะนำว่าให้เก็บสะสมไว้ครับต่อไปมีราคาแน่นอนนะครับเลือกที่แท้ๆแล้วก็สวยๆนะครับ อย่างองค์เนี้ยผมก็เจอหลวงพ่อคูณ ผมเห็นแล้วก็ เป็นพระแท้แหละครับ แล้วก็ สวยงามครับเหรียญกลม ก็ เอามานะครับผม นะครับ รุ่นคูณทรัพย์ แสนล้านนะครับเหรียญยังสวยอยู่เลยครับเหรียญนี้ผมเจอผมก็เก็บมานะครับหลวงพ่อคูณนี้ผมก็ นับถือท่านบูชาท่านนะครับแขวนห้อยคอมาตั้งแต่เด็กก็เลย ถ้าเจอท่านก็มักจะเก็บตลอดนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่นะครับ มาดูเหรียญนี้กันบ้างนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ พระพุทธชัยมงคลนะครับ นครชัยศรี ออกวัดตุกตานะครับปี 2518 วัดตุกตาเนี่ย จะเป็น วัดดังที่ นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับที่ดังนั่นคือดัง เขาเรียกอะไรลูกอมครับลูกอมผงจินดามณีนะครับผงจินดามณีของพระครู ปรัดปานนะครับก็จะดังมากเหรียญนี้พอดีเจอมา ปี 2518 แล้วก็เหรียญยังสวยงามอยู่นะครับ ด้านหน้านี่ก็เป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามนะครับเป็นเหมือนเกลียวเชือก เนี่ยครับเจอมาก็ไม่พลาดที่จะต้องเก็บมาครับผม เหรียญนี้สร้างปี 2518 เข้าใจว่าน่าจะ ปลุกเสกโดยเกจิสายนครปฐมนะครับที่ว่า เป็นเหรียญพิธีใหญ่อยู่อีกหนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็ เกจิสายนครปฐมก็ร่วมกันปลุกเสก เป็นพิธี ที่ใหญ่ของ จังหวัดนครปฐมครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นเหรียญที่ น่าจะเก็บหาไว้นะครับผม ดูเวลาดูก็ดู ขอบผมเวลาดูผมจะดูขอบหูเหรียญนะครับรอยปิ้นแล้วขอบด้านข้างนะครับมันก็จะพิจารณาความ เก๊แท้ของเหรียญได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ดีนะครับแต่ราคายังไม่แพง ต่อไปนะครับแถวบนเนี่ยแถวบนนี้3เหรียญนี้ผมได้มาเหรียญละ50 บาท ซึ่งผมเคยได้มาแล้วทุกเหรียญนะครับพวกเหรียญข้างบนเริ่มจากเหรียญนี้ก่อนเลยดีกว่าเหรียญแรกนะครับเป็นพระพุทธชินราชนะครับพระพุทธชินราช ไม่ค่อยโฟกัสนี่ครับพระพุทธชินราช ออกที่วัดคันลัดนะครับงานผูกพัทธสีมานะครับปี2518วัดคันลัด พระประแดงนะครับพระประแดงนี่ก็คือว่าคน ไทยเชื้อสายมอญนะครับจะอยู่เยอะสัญลักษณ์ ของคนมอญก็คือหงส์นี่แหละครับ เหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ออกปี2518ซึ่ง เป็นเหรียญเก่านะครับและเกจิอาจารย์ที่ไปปลุกเสกเนี่ยก็มีหลวงปู่โต๊ะนะครับไปปลุกเสกด้วย ถ้าเจอมาอย่างนี้ผมก็เลยต้องเก็บไว้นะครับเพราะว่าผมเคยมีและเคยขายได้หลัก ร้อยกลางๆก็เคยปล่อยได้นะครับและเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญสวยด้วย นะครับสวยถือว่าสวยสมบูรณ์พอสมควรเลยนะครับสภาพนี้ยังสวยอยู่ครับลมดำก็ยังติดดำๆจมูกพระก็ยังอยู่แน่นๆนะครับไม่บี้มากนะครับเจอก็เลยต้องเก็บไว้ เหรียญนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญที่ปล่อยทำกำไรได้อีกหนึ่งเหรียญนะครับ รูปลักษณะก็ค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์ ที่สวยงาม นี่ครับด้านหลังเป็น หงส์ที่สวยเลยล่ะครับ ออกปี2518ปลุกเสกโดยหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นเกจิ ดังไปปลุกเสกนะครับเหรียญนี้ มาดูกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญสมเด็จย่านะครับ เป็นที่ระลึกในงานพิธีถวายพระเพลิงศพนะครับเหรียญนี้ออกโดยกองกระสาบ เหรียญนี้เมื่อก่อนผมก็เคยมีอยู่หลายเหรียญเลยนะครับก็เคยปล่อยไปแต่ว่าก็ไม่แพงนะครับราคาก็ ร้อยกว่าๆบางทีก็ไม่แพงมากแต่ว่าเป็นเหรียญที่สวย ถ้าเจอสวยๆอย่างเงี้ยและราคาไม่แพงผมก็แนะนำให้เพื่อนๆเก็บได้นะครับ เพราะลงกระสาบก็พิมพ์เองปั๊มเองนะครับเหรียญนี้ นะครับดูจาก ความ อ่อนช้อยของเหรียญนะครับ จะชัดเจนตัวหนังสือหรือว่าเครื่องลาดอะไรเงี้ยก็จะติดชัดเจนนะครับก็คือแกะบล็อกโดย กองกระสาบและปั๊มโดยกองกระสาบนะครับผม อีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญสุดท้ายเหรียญนี้ผมก็เจอมาแบบว่า ผมก็เคยผ่านมือนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ เขาเรียกเหรียญ พระปางเปิดโลกนะครับของจังหวัดสระบุรีนะครับ เป็นเหรียญที่มีเอกลักษณ์ที่สวยงามอีกหนึ่งเหรียญนะครับไม่ค่อยเหมือนเหรียญอื่นนะครับ เป็นเหรียญที่ออกนี่นะครับ พระพุทธ ขออ่านอีกทีครับอ่านไม่ค่อย ชัด พระพุทธเจ้าเปิดโลกนะครับ พุทธาภิเษกนะครับ วันพฤหัส 15 ค่ำ เดือน 3 ปี 2517 เป็นเหรียญเก่านะครับปี 2517 แต่ว่าสภาพยังสวยสมบูรณ์มากเลยนะครับเหรียญนี้ลมดำติด เต็มแน่นจมูกพระก็ยังอยู่นะครับ เนี่ยครับออกที่วัดหนองแกจังหวัดสระบุรีนะครับผม ปี 2517 นะครับ คือเหรียญเนี้ยปลุกเสก โดยเกจิ อาจารย์ทางสระบุรีแล้วก็เกจิอาจารย์ดังหลายๆรูปนะครับเป็นเหรียญที่ปลุกเสกสร้างพิธีใหญ่อีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญนี้แล้วก็ แต่ราคาเล่นหา ก็ไม่แพงนะครับก็อยู่หลักร้อยแก่ๆหลักร้อยเผลอๆก็อาจจะถ้าสวยๆอย่างนี้ก็อาจจะน่าจะปล่อยได้ อาจจะถึงหลักพันได้นะครับผมพันไปปลายพันต้นๆนิดๆนะครับเพราะเหรียญนี้สวยมากผมก็เคยแต่ว่าราคาก็ขึ้นขึ้นลงๆครับ แล้วแต่สภาพเพราะว่า เป็นเหรียญที่อาจจะเล่นตามพื้นที่บ้างอะไรเงี้ยไม่ดังทั่วไปนะครับแต่ว่าเหรียญเนี้ย ผมได้มาคือสวยเลยล่ะครับลมดำสวยๆปี 2517 ได้มาราคาไม่แพงก็ถือว่าน่าจะเก็บทำกำไรได้นะครับผม นี่ครับการปั๊มขอบ ก็นานๆก็จะได้เดินสนามพระสักครั้งหนึ่งครับถ้าว่างสำหรับเพื่อนๆท่านใดครับที่ว่างก็ไปเดินเล่นดูตามสนามพระได้ครับแต่ว่าการไปเขี่ยกองเนี่ยมันจะต้องใช้เวลานิดนึงในการเขี่ยเพราะว่ากองมันก็จะกองรวมกันเยอะนะครับแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาหรือว่า ถ้าสนามพระไหนที่คนเยอะๆเนี่ยมันคนเขาก็จะแย่งกันเขี่ยกองมันก็จะทำให้เบียดเสียดกันนะครับ แล้วก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆก็ไปเดินเลือกชมเลือกหาซื้อได้ครับก็จะได้พระเครื่องราคาถูกแล้วก็เป็นการที่ เราก็ไปใช้ความรู้เรานะครับในการหาพระที่เราต้องการได้นะครับจะได้พระราคาถูกราคาไม่แพงนะครับเป็นพระดีพระที่เราต้องการสะสมนะครับหรือพระที่เราเคยผ่านมือไปแล้วแล้วเราก็ เคยขายทำกำไรได้นะครับ ครับผมคลิปนี้อาจจะยาวสักหน่อยนะครับแต่ว่าก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับชอบนะครับฝากกด ไลค์นะครับกดถูกใจนะครับกดติดตามนะครับเผื่อคลิปหน้าๆนะครับจะได้มีการนำเสนอพระเครื่อง กันต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ